ครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาทุกคนทุกท่าน มา ดูการสแกนภาพ ลงเครื่องคอม โน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์โน้ตบุ๊ก เครื่องปรินเตอร์นะครับ ของผมใช้ Canon นะครับ รุ่น G2010 นะครับหรือ G2010 นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเราก็ต้องเสียบปลั๊กเสียบอะไรเรียบร้อยแล้วเปิดเครื่องครับเราก็ดูตรวจสอบว่าสายเราเชื่อมต่อหรือยัง เชื่อมต่อแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาเอกสารหรือรูปภาพอะไรก็ตามนะครับ เข้าไปในตัวเครื่องนี้ แล้วก็วางดีๆ จากนี้นะครับเราก็เปิดเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย จากนั้นนะครับเราก็เข้ามาตรงนี้ ตรงรูปภาพนี้ก็ได้ครับ G scan นะครับ ขอไปครับ IG scan เข้าไปเลย นี่ ก็จะเป็นรูปแบบนี้อ๋อ ขออภัยครับอีกทางหนึ่งก็ได้ครับเข้ามาทางนี้ครับ เนี่ย เราก็จะเห็นตรงนี้ครับ รูปฟันเฟือง นี่ครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปได้แล้วนะครับก็เราก็พิมพ์ว่า print นะครับเนี่ยมาแล้ว printer scanner นะครับ เข้ามา ก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้นะเราก็เข้าไปที่ Canon นะครับเนี่ย Canon G2010 นะ G2010 เองครับ Select นะครับ หรือเปล่านะครับเนี่ยตรงเนี้ย เราก็กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้ <coughs> ขอไปครับ เราก็ไปเห็นตรงนี้อ่ะ <coughs> เป็น print กดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวมันออกมาแบบนี้ ต้อง เลือกดูครับเลือกดูว่า ท่านจะใช้งานแบบไหน เครื่อง กำลังจะ นี่ บินปิดนะครับ นี่ครับ
เราก็กด stop ก็ได้เหี้ย
ดูว่าเครื่องออกมาหรือยัง
ง่ายแล้ว
โอเคอันนี้
มึงไล่เหลี่ยมมึงโง่
ผมกดผิดนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ กดผิดอีกแล้ว
แล้วจะพูดสี่มันยาวขนาดนั้นเลย ทุกรอบเลย
ครับ ไปไหนละ อ๋อขอไปลืมต้องกดมาตรงนี้ครับ Scanner เนี่ยครับ ขออภัยตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นตัว Open นี่มาแล้วถูกแล้วครับ ขออภัยเมื่อกี้กดผิดครับ นี่ครับจะภาพออกมาแบบนี้นะฮะ แต่ไม่ต้องเลือกอะไรเลยนะเพราะว่า
กูส่ง
เครื่องมีอยู่แล้วเนี่ยนะ นี่ครับชัดๆ เราก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับนี่ ตรวจสอบเอกสาร เพื่อทำการสแกนนะครับนั่นภาพออกมาแล้ว ภาพที่จะเราต้องการสแกนนะสามารถที่จะย่อได้ครับเนี่ยนะ
เรื่อง
ย่อได้นะครับ
เขียนล่างเขียนล่างเขียน
ย่อภาพนะครับ
เขียน
นะ ย่อภาพที่เราต้องการสแกนนั่นเองครับ เมื่อได้แล้วนะครับก็กดที่สแกนตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ นี่ เขาก็ทำงานของเขาเองครับ ต้องรอสักพัก พอได้แล้วนะครับล็อกได้แล้วก็ไปกดตรงนี้ครับ VIEW นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับภาพก็มาแล้วเข้าไปแล้วนะครับสแกนได้แล้ว ภาพเหล่านี้จะอยู่ตรงไหนนะครับที่เราสแกน เราเข้าไปตรงนี้ครับ นี่ฮะ เราก็จะ เป็นชิ้นงานนะครับเนี่ยที่โหลดเข้ามาที่รูปภาพไฟล์นี้ครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนี่ฮะ
ไม่เกรงใจเลย
เห็นไหมครับ หลายท่านนี่อาจจะไม่ทราบ หรือบางท่านอาจทราบแล้วนะครับอันนั้นก็ไม่เป็นไรมาแนะนำเพิ่มเติม เมื่อกี้ผมลองสแกนไป รอบสองรอบนะครับ จน เข้าใจวิธีการสแกนภาพหรือเอกสารจากเครื่องปริ้นได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้ เป็นตัวอย่างนะครับ ในการจะสแกนภาพจากเครื่องปริ้นนะครับ ด้วยกันแล้วกันนะครับ
NA ลงเพลงแค่เดือนเดียวอ่ะคนดู20
ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าทำได้ก็ คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกัน
NA
นะฮะ
ลงเพลง
หรือไม่ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ
เพลงตั้งแต่ดาว
หรือ แนะนำเพิ่มเติมได้ครับ
นั่นแหละ
กับการสแกน เอกสารรูปภาพหรือสแกนงานจากเครื่องปริ้นนะโดยเฉพาะเครื่องนี้ครับ ผมใช้เครื่อง Canon G2010 ครับหรือ G2010 นั่นเองนะครับก็ฝากเดี๋ยวขอบคุณมากครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ